สวัสดีค่ะ สวัสดี รอบดึกกลางดึก ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องโชว์ ต้องแนะนำ ต้องบอกแล้วว่า เฮ้ย มันดีมากเลย นี่ค่ะ อ่ะ ไม่ต้องเปิดแฟลชดูดิ เออ มันจะได้เห็นลายชัดๆนะคะ อืม ตัวนี้เปื้อนนะคะ ดูสิคะ ลายกลีบ ดอกกุหลาบ แล้วก็ได้รูปทรงที่สวย อ่า เห็นไหมคะว่ามันดีอย่างไร แบบไม่ต้องเบล แบบไม่ต้องเบล ตัวนี้ใช้เครื่องรีด เอ่อ ระดับเบอร์สองนะคะ แต่เดี๋ยวโอจะทำโชว์เป็นตัวอย่างให้ดูในระดับเบอร์หนึ่งว่าดินของทางร้านเนี่ย อี เอส ซี ตัวนี้มันสามารถรีดได้บาง รีดได้บาง แล้วก็แข็งแรงนะคะ ที่สำคัญลายชัดไม่หดตัว แล้วอยากจะแนะนำนี่เลยแม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ กดลายหน้าหลังแล้วก็เป็นพร้อมที่รองตากได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า มาดูกัน เดี๋ยวยายโอจะให้ดู ยายโอจะให้ดูว่ามันดีมันเลิศอย่างไรนะคะ ดูสิคะ อ่ะ จะ จะทำให้ดูนะคะ แต่ที่แน่ๆดูค่ะ เวลาเราจะไปเข้าช่อดอก เห็นไหมคะ โคนกลีบ โค้งสวยได้รูป แล้วกลีบก็ได้สรีระตามที่ต้องการ นี่เห็นไหมคะ นี่ อ่ะ จะทำให้ดูค่ะ อุ้ย โดยใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็เราจะเป็นที่รองตากด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาดิน เอาดินสีชมพูกันแล้วกันเนาะ อ่ะ เราก็ล้วงดินออกมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เอาดินออกมาจากถุงก็อย่าลืมนวดนะคะ นวดก่อน นวด นวด อ่า แล้วก็บีบ บีบเพื่อไล่ฟองอากาศ บีบ บีบ แล้วก็ขึง เสร็จแล้วก็เปิด ปากถุงแก้ว นี่คือถุงแก้วสองถุงไม่ไม่ผ่านะคะ แบบนี้ แล้วก็ไปใช้เครื่องรีดระดับ บางที่สุดของเครื่องของคุณนะคะ โอก็จะใช้ของโอเบอร์หนึ่งโอจะไปรีดนะคะ สีแดงเมื่อสักครู่นี้คือ รีดระดับเบอร์สองด้วยดิน อี เอส ซี นะคะ นี่ดินตัวนี้แหละค่ะนำเสนอนำเสนอ เนาะนี่ก็จะได้กลีบออกมาแบบนี้เลย นะคะอ่าแล้วก็พิมพ์ตัดนะคะโอใช้ไซส์กลางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้ากว้าง หกเอ้ยห้า ห้าจุดห้าเซน สูง หกจุดห้า เซนนะคะ จะได้ออกมาในรูปหน้าตาแบบนี้ แล้วเราเปิดปากถุงปั๊บนะคะ ตัดทันที พอตัดแล้วก็ลอกเลยนะคะ ปึ๊บ แบบทำให้เห็นแบบชัดๆว่า อือหือดินตัวนี้ของเรานะคะ สูตรของทางร้านนะคะ ทั้งสอนด้วย สอนผสมด้วย แล้วก็ทำขายด้วย โอ้โห ไม่ได้งกวิชาเลยนะคะ ความรู้ เสร็จแล้วทำไงคะ พับ แล้วเราก็มา เก็บขอบ เก็บขอบแค่ตรงกลีบ เก็บขอบนะคะ เก็บขอบ อืม เสร็จแล้วก็เปิดปากถุงแก้ว เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็เอาออกมาตากไว้ที่แผ่นรองตาก ตัวนี้ทั้งตากทั้งตัดไว้เป็นรองตากรองตัด แล้วก็รองเบล คือแผ่นโฟม พี วี เอ ตัวที่อยู่ในถุงแก้วมันจะเปียกไม่หมาดตัว ตัวที่อยู่ข้างบน ตัวนี้มันจะหมาดแล้วแต่อยู่ข้างล่างมันยังเปียกๆอยู่โอก็จะเอามาวางลงตรงที่ตากแบบนี้นี่คือทริคและเทคนิคบอกนะคะรีดให้บางเลยปุ๊บวางนะคะ เสร็จแล้วไงต่อ คุณอยากให้เห็นลายชัดๆ เราจะโชว์ ลายด้านหลัง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เอาด้านที่ ไม่ค่อยหมาด เน้นกดลายทางโค้งก็คือเราจะเอาไป วาง ตัว ที่มันเป็นแอ่งหลุม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเราใช้ได้สองด้าน แต่เราจะโชว์ ด้านโน้นเราก็ต้องวางชิ้นงานไป ตรง แม่พิมพ์ ลึกทรงลึกแล้วแม่พิมพ์อีกตัวหนึ่งนี่นะคะ เราใช้ได้สองด้านนะเราสลับกันได้ นี่แล้วก็กดลาย นี่ แบบนี้นะคะ อ่าลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะมันเป็นสีขาวเนาะมันมองไม่ค่อยชัดใช่ไหม น่าจะสีแดงเนาะ <laughs> กดลาย อ่า ปึ๊บ แล้วเราก็ตากในนี้เลยตากในนี้พอมันหมาดแล้วอยากให้มันหมาดเร็วอยากมี เอ่อแม่พิมพ์ไว้ใช้งาน ตากไว้หลายๆชิ้นก็เอาตัวนี้ไปเป่าพัดลมนะคะแล้วเราค่อยแกะออกมานะคะ นี่โอก็จะไปเป่าพัดลมรอ เป่าแป๊บหนึ่งอย่างน้อยเราต้องมีสัก สี่หรือหกนะคะ แบบนี้เราก็แกะออกมา ปึ๊บ แล้วเราก็วาง แล้วก็อัด แบบนี้นะคะอยากจะอัดด้านนี้ไว้พร้อมเลยก็ <coughs> ก็ได้ แต่ยังไม่ลองนะคะว่าจะอัดพร้อมกันได้ไหม วิธีจับแบบนี้ผิดนะคะต้องแกะทางด้านหลังนี่มันเลยไม่สวยเราไม่เอาแล้ว เราต้องแกะจากด้านปลาย แบบนี้ปึ๊บ กด แล้วก็อีกอัน ทีเดียว ได้หลายแผ่นเลย แบบนี้ จริงเรามีอีกอันนึงนะเนี่ยเนี่ยใส่อีกก็ได้ <laughs> นี่ค่ะก็ ตากนี่ก็จะได้ตากสองด้านแล้วก็ตากไว้เอาไปเป่าพัดลม แบบนี้นะคะอันนี้กดแรงกดแรง เพราะเราใช้ระดับเบอร์หนึ่งเราอย่ากดแรงมากถ้ากดแรงมากเกือบขาดเลยแต่มันก็ยิ่งบางดีแบบนี้แล้วเราก็ไปตากพัดลมไว้ ถ้าแบบนี้คือเราได้สองด้าน อ่า นะคะ ปึ๊บ ตัวนี้ใช้ไปด้วยเลย แต่กลีบมันไม่ค่อยสวยแล้ว ปึ๊บ อย่า เอาให้มันเลยแม่พิมพ์นะคะมันจะไม่สวย แต่ไม่เป็นไรเวลาแห้งแล้วเราตัดออกได้ เราก็ตากเลย แบบนี้เห็นไหมคะง่ายไหม อ่าเดี๋ยวโอไปตากแล้วเอาตัวที่ตากพัดลมไม้ออกมาแกะ อ่ะก็เราจะทำชิ้นต่อไป นี่ เห็นไหมคะ ปึ๊บ แล้วเราก็ เอามา ด้านนี้หมาดแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะมาตากอีกด้านหนึ่ง ให้มันหมาดก็พลิกกลับแบบนี้ เห็นไหมคะ ง่ายไหมโอ้โห แม่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ดี ใช้งานได้สองด้านเลยแล้วก็รูปทรง โอเค ถ้ามันหมาดทั้งสองด้าน เราก็ค่อยหาแผงไข่มาวางหรือหาภาชนะ รูปทรงที่ไม่ต้องเป็นแม่พิมพ์ก็ได้มาตากโอ้โหดูค่ะ สวยงาม ใครสนใจสั่งซื้อได้ทักแชทส่วนตัวนะคะ มารีวิวให้ดู และการใช้งานแบบไหนตามนี้เลยค่ะงานก็จะออกมาประมาณนี้เลยเห็นไหมคะที่โอทำไว้ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ